โด
F ล่ะ
ฟา
เก่ง
T อ่ะ ถ้าถ้าเป็นตัว T อ่ะ ต้องเป็นตัวไหน
ไม่ใช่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 
ข้อสอบเหมือนกันเลย
ถูกเปล่าคุณนะ
ข้อสอบสารศาสตร์กับของเราเหมือนกันปหนึ่ง
ซอน
แต่ของเขามีพนักงานเล่นนะ
รู้
อ่ะรู้ขอโทษนะ
อืม
ถูกเปล่าคุณนะ
ถูกถูกถูกยังไม่มีผิดเลย
นี่จะแกล้งเหรอ
นี่คือใครคลิกอ่ะจริงๆคลิกเหรอ
ใช่จริงๆคลิกฉันนั่งถ่ายรูปวิดีโออยู่จ้ะ
ตรงเนี้ย
Staff อะลูก staff
อันนี้
Stop
staff staff
อันนี้
เนอะ
อันนั้น soul clef อันนั้น soul clef อันไหน
อัน
stop
อันนี้
อ่ะไป whole note what is whole note
อันนี้
ไป
ควาทโน
quarter note
อันนี้
ถูกเปล่าคุณนะเงียบเชีย quarter rest
Quarter rate
rest quarter rest อันไหน rest note อ่ะ นี่เรียนอยู่แล้วเนี่ย
How many beat of the note
กี่ beat
อันนี้คืออะไรอะ
มีกี่ beat
อันนี้ถามคุณนะสิ
คืออะไรคะ เอเจนรู้ว่าคือ
มีกี่จังหวะครับตัวเนี้ยจริงๆเวลาจริงๆเล่นเปียโนตัวเนี้ยเราตีต้องนับเท่าไหร่
นับเท่าไหร่ลูก
สี่
ไป
ฉันยังไม่รู้เลย
ตัวนี้ต้องนับไหมตัวนี้ต้องนับไหม
How many อะไรอะไรอะไร
กี่กี่กี่ beat
หนึ่ง
อืม เรียบร้อยแล้วเนี่ย เสร็จแล้วบอกแล้วห้านาทีเสร็จ
ยังเหลือเติมคำอ้าว
พิมพ์พิมพ์เย่ต้องพิมพ์
อาตินตินเอาไปเอาเอาคีย์บอร์ดไป
เย่ต้องพ่อ
เอาคีย์
เย่ต้องพิมพ์ เย่ต้องพิมพ์
เอาคีย์บอร์ดไปค่ะลูก เอาเมาส์มาให้แม่มาเอาเอาเอา
เอาอันนี้ออกไป
ไม่ได้คุณนะต้องดูก่อนว่าหนูถูกหรือเปล่าเนี่ย เธอเห็นมองเห็นปะพัฒนาพล
เห็นแค่นิดเดียวอ่ะ ต้องเบียดมาทางขวาอีกหน่อยนึงอะถึงจะเห็นเต็ม
อ่ะ
อืม โอเค
อันนี้เพลง Good Morning ข้อหนึ่งเขาถามว่า
อะไรอ่ะ
fill in the missing ตัวไหนหายไปเนี่ย
โน้ตที่หายไปคำเป็นคำเปล่าเนื้อเพลงอ่ะ
What
Good morning good morning and อะไร
ปู
ติดร้องสิ and
เดี๋ยวดูก่อนนะว่าเขาให้เติมแบบไหน เดี๋ยวดู
แอะ
เดี๋ยวดู direction เขาแป๊บนึง
How do you do How do you do How do you do
เออ พิมพ์นะตินตินรู้แล้วเธอไม่ต้องฟังแล้วอันนี้มันฟังเพลง
Fill in the missing lyrics between what or how. Fill in the missing lyrics between what or how.
ฮะ what what or how คืออะไรวะเธอ what or how อ๋อให้เติมเนื้อ
โอ้ย ครับเนื้อเพลงที่มันหายไปอ่ะเออตินตินร้องว่าอะไรคำแรก
อาตินตินเติมอะไรลูก good morning and อะไร
and อะไร and
How do you do?
อ่าเติม how ข้อหนึ่ง how
ไม่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เออกูไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นน่ะ <laughs> เติมเองลูกพิมพ์เองทำเองเสร็จสับเรียบร้อย how do
and how
อ่ะข้อสอง
do ตึ๊ดตึ๊ดข้อสอง
อ่ะข้อสองอะไร
Do
ติด
ดูนี่นี่ดูเขามีให้แล้วดูเขามีแล้ว
ดูไปแล้ว and how do ตึ๊ดตึ๊ด
อันนี้อันนี้ how จุดจุดจุดเอ้ย how do จุดจุดจุด
ติดร้องสิลูก Good morning
You รู้แล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะโอเค
morning and
You
อ่ะพิมพ์สิพิมพ์สิพิมพ์สิ
how do
ใช่ไหมอ่ะ
ใช่สิอ่ะ
ใช่ใช่
Stop poking
เอา you you อยู่ไหน you อยู่ไหน
What do you do?
โอเค
The more hospital after you too.
อ่ะ ข้อสามข้อสามตอนนี้
ข้อสามอะไร
and how do you do แล้วก็อะไร
อะไร morning อ่ะ
ก็กูดไง
เอาพิมพ์
ก็พูดไง
ไม่รู้เหรอ
เออนี่
ตินตินอันนี้ น่าจะ
G double O O
โอเค อันนี้น่าจะ G ตัวใหญ่นะลูก หนูลบก่อน G ตัวใหญ่
ทำไม่ใช
G ตัวใหญ่
่
เอาตรงนี้ไง ตรงนี้มันไม่ต้อง G ตัวใหญ่เหรอ
ต้องตัวใหญ่จริงๆแล้วอ่ะ
G ตัวใหญ่ลูก
จริงๆ how ก็ต้องตัวใหญ่ปะเฮ้ย how ไม่ต้องนี่เออแต่กูนะต้องตัวใหญ่แน่นอน
เออแต่ G อ่ะตัวใหญ่
sure
อ่า
ตอนเด็ก D dog D dog
อืม
อืม อ่า แล้ว fill อีอ่ะ
อะไรข้อสี่อ่ะ
ข้อสี่อะไร and how do you do good morning good morning อ่ะ
ข้อสี่ อะไร
Happy
อ่ะ happy
โอ้เก่งอ่ะ
H A
ชมกันเองเนาะ
H A อะไรอ่ะ
นี่ไง
ผีผี
โพโผ
why
อ่าข้อห้าอ่า happy day to
หลับตา
อ่าหลับตาอ่ะอืม อ่าแล้วอันนี้ถามอะไรวะเนี่ย
ใส่ตัวโน้ตไหม
ไม่รู้อ่ะ
ใช่ใช่ใส่ตัวโน้ต อ่ะ ตรงนี้ต้องเป็นอะไรลูกข้อหนึ่งเนี่ยคือตัวอะไร มีโด
นี่เขามี choice ให้เลือกไง โดมีออโดออเรมีปะ
โดมีกับเรมี
E โดเล
ตินตินดูโน้ตดิ
ไม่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 ใช่ไม่ใช่
ตินตินดูโน้ต
โดมี
ตินตินดูโน้ตเขาให้เลือกระหว่างโดมีกับเร
โดมี
ใช่โดมี
มีอันไหน
เขาบอกโดมี
ใช่เพราะว่า
อืมอืม
เพราะว่าเนี้ยไปดูในนี้ใช่ไหมก็เรียกมีเด็ดถ้าแต่ถ้ากลมๆอยู่ใต้อ่ะ
ก็พิมพ์แค่หนึ่งปะก็พิมพ์แค่หนึ่งปะ ใช่ปะ
มันเรียกว่าเล
อ่า
ใช่ใช่
ตอบโดมีใช่ไหม
โดมีอะถูกแล้วแต่ว่าต้องตอบยังไงต้องตอบหนึ่งหรือ
ใช่
อันนี้พิมพ์อย่างนี้เลยลูกพิมพ์อย่างนี้
ว่าต้องตอบหนึ่งโดมี
พิมพ์อย่างนี้ ตัวใหญ่ D O แล้วก็เว้นวรรค M I อ่ะพิมพ์
ตอบหนึ่งด้วยดิเธอหนึ่งจุดโดมีอะน่ะ
จริงเหรอ ต้องไม่ต้องใส่ไม่เคยเห็น
ก็มันมี choice ไม่ใช่เหรอ
ใช่ เอ้ย D ตัวใหญ่ลูก
ไอโดต้องตัวใหญ่โดจริงๆมันเป็นคำชื่อต้องเป็นตัวใหญ่โดดีใหญ่ชิป
อ่ะแล้วก็เว้นวรรคแล้วก็มี M ใหญ่ M
ตายแล้วตินควร ติน
รู้
ใหญ่
ควรหนูต้องพิมพ์เอง
แม่หลับตังหลับตังหลับตัง
เฮ้ย
เฮ้ยนี่มันสอบหรือมันเล่นมาเนี่ยฮะสนุกอะไรขนาดนั้น
อ้าวอ้าวข้อสองข้อสองต้องเป็นอะไร
อยากให้แม่หลับตา
อ๋อ อ่าอ่านโน้ตนี่แหละ
ข้อสองต้องเป็นอะไร
ตินตินอ่านโน้ต ของตัวโน้ต
เลซอน
ถูกไหมเลซอน
มองไม่เห็นอะไม่มองไม่เห็นนะใช่ถูกถูก
อ้าวเลซอน พิมพ์
อยากให้แม่หลับตา
เอาหลับตา นี่เลซอนอย่างนี้นะ นี่นี่ตรงนี้นะอืม
อย่าลืมชิปนะลูกนะ
แต่อยากให้แม่หลับตา
เอาหลับตาอยู่ แม่จะหลับไปเลยก็ได้ลูก
อยากให้แม่กลนด้วย
อันนี้เธอแล้วแหละ ซอนใหญ่
ตีนตีนตัวใหญ่ลูกตัวเอสน่ะ
แม่หลับตาหลับตา
อ่ะอาคุณนะบอกเขาเขาไม่ให้แม่ดูเขาให้แม่หลับตา
อืมอืมเดี๋ยวคอยตรวจให้แต่เขาตอบถูกอยู่แล้วแหละแต่แค่คอย recheck ให้เฉย
อ้าวข้อสามนะ ข้อสามอันนี้ตรงนี้ตรงนี้นะ
แม่เลยอยากให้แม่หลับตา
ตรงนี้ อ่ะติตินตอบ
ตัวซอนตัวซอน
ซอนกับอะไร
กระโดไง
ไม่ตัวอะไรก่อนอืมโดซอถูกแล้วไปเลยพิมพ์เลยเหมือนข้อหนึ่งเลย
เดี๋ยวติง
โดซอน
เดี๋ยวติงอยากให้แม่หลับตา
มาแม่หลับไปแม่หลับไปเลยปะแม่ไปไหนก็ไปปะ
โอ้ยแต่ละคน
อ่าจริงๆข้อสี่
เบะ
อ้าวข้อสี่ข้อสี่อะไร
สิ
โดเรมีฟาซอนโดเร โดเรไง
อืมไปตอบ
ก็โดเร
พิมพ์ให้ถูกนะลูก
อ้าวโดเล
แม่เดี๋ยวให้แม่หลับตา
แม่หลับอยู่ แม่หลับรอเลยเนี่ย
ก็คุณนะไม่เห็นต้องช่วยอะไรเลยเนี่ย
ก็เพื่อความปลอดภัยของชีวิตแม่ไง
โอ้เวอ คลิปนี้นะ
บอกว่า
อ้าว
แค่นี้ง่าย
หลับตาจะไม่ได้
อ้าวข้อห้า
มาก
จะไม่ได้บอกว่าเสร็จเลย
ข้อห้า เอาข้อห้า
อ่ะสามตัวโน้ตนะลูกนะรอบคอบ
เลมีซอน
ถูกไหม
ไม่ใช่เล ตัวลายดูอีกทีหนึ่งเหนือเลขึ้นไปอีก
ไม่ใช่มี
เออ
มีอะไร
มีฟาซอน
ถูกต้องไปต่อ
อ้าวพิมพ์
อยากให้แม่หลับตา
เออแม่หลับรอ แม่จะหลับไปแล้วเนี่ย
อ่ะเรียนดูข้อสองอ่ะพิมพ์ตามเลยข้อสองอ่ะลูกเห็นป่ะเห็นเห็นโจทย์ไหมข้อสอง
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 ลืมคลิกอ้าวเอามา มันยากนะ
นี่เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วมันยากนะ ถ้าไม่มีเธออะฉันว่ามันยาก
ตัวใหญ่ลูก คือเด็กอะพิมพ์เองไม่ได้ถ้าตอบอะตอบเนี่ยตอบได้
นางพิมพ์ของนางเองนะจ๊ะตอนเนี้ย
ครับ
แม่ไม่ต้องช่วยเลยจ้ะแม่หลับอย่างเดียว
วรรคตัวใหญ่กดชิฟนะลูกยากไหมก็ยากนิดนึงนะ
ใช่ ฉันก็ว่ามันยากนะ
ทำอีกเลยเรียบร้อยถูกเต็มแน่นอน
อ่ะ
ทำไม
คุณอาการั
อ้าว submit อ้าว
นตี
submit ดี
กดไม่ดีหายนะลูกตอบทำใหม่เด้อ
ๆอ้าว submit แล้วก็
เรียบร้อย เย
เย่เขาให้เวลา
้
one hour จ้ะได้เขา
แม่คะ
แสดงว่าเขาเขาเปิดดูได้ใช่ปะ?